พนิษบ้านเกิดที่ไหน
ชัยภูมิครับ
ชัยภูมิเองอะ
ชัยภูมิครับ
ชื่อ
เบนครับ
เบน เบนนะ ผมรองผู้กำกับสืบสวนวานรนิวาสนะครับวันนี้ท่านรองผู้กำกับสืบสวนนะครับของคำตะกร้าเนาะนะพร้อมชุดนะทำไมถึงไปลักมอไซค์เขามาลักมากี่คันเนี่ย
ผมมารับน้องครับ
มารับน้องเองเป็นคนขับใช่ไหม
ครับรถยนต์ตอนจับผม
ใช่ไหมเอาตรงๆนะ
ครับตอนจับผมครับ
นะเป็นคนขับนะ
ครับ
อันนี้ มึงไปลักที่ไหนมาบ้างกี่คันเมื่อกี้ในรถกี่คัน
สอง
สองคัน
ครับ
สองคันใช่ไหม
ครับ
สองคันนะไปลักกี่คนเนี่ยไปกี่คน คนเดียวคนเดียวยกขึ้นเลยเหรอ
ไม่ครับตอนแรก
ผมช่วยยกครับ
มีคนช่วยนั่นแหละ
ไม่ มัน
ตอนแรกไปเอากระบะนะ
ไปกระบะไปเอากระบะมาใส่
ครับ
คันแรกลักที่ไหนขโมยที่ไหน
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นเลย
ครับ
ขอนแก่นวันไหน
วันนี้ครับ
วันนี้ใช่ไหม
ครับ
แล้วมันก็ตีมาเลย
ครับ
ตีมาลักที่นี้
ครับ
ที่วานอน
ครับ
วานอนอีกคันหนึ่งใช่ไหม
ครับ
ทำไมต้องเอาคันที่วานอนอ่ะมันง่ายหรือไง
ไม่ครับ
ทำไมเลือกวานอนฮะ
ตกจังหวะพอดีครับ
เจอพอดี
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
เอเป็นคนขโมยมาใช่ไหมกระบะที่ไหน
ครับ ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นอีก
ครับ
ข้างในมีอะไรบ้าง
แล้วมีปืนครับ
มีปืนด้วย
ครับลูกพี่เลยครับไม่ใช่ครับ
มันรถตำรวจหรือเปล่า
เขาเป็นช่างไฟครับ
ช่างไฟ
ครับ
ขอนแก่นเอาแล้วขอนแก่นขโมยกระบะแล้วมอไซค์ล่ะ
ครับ
ขโมยต่อ
ต่อกันเหรอที่เดียวกันไหม
ไม่ครับ
ไม่ใช่ไหมแต่ขอนแก่นเหมือนกัน
มอไซค์คันไหนครับ
คันแรก
คันแรกของ มา จากบ้านครับ
เองเสพยาไหม
เสร็จครับ
เสพนะอันนี้เสพไหมเสพนะดีมากลูกผู้ชายตอนนี้มันเกมแล้วนะ
ครับ
ถ้าตำรวจเขาดักจับได้นะ แต่ก็ยังดีนะที่ยังไม่ขับรถหนีเขาขับหนีไหม
ผมไม่หนีครับผมไม่หนีครับผมไม่หนีผมลงรถ
เขาขับหนีไหมท่าน
ผมกลัวเขายิงน้องกลัวเขายิงน้อง
ตามคลิปเลย ถ้าจะไปหนีเข้าใจไหมถ้ามันเกมคือเกมนะไปชดใช้กรรมในคุกนะท่านลองข่าวเลยนะ ถ้าดูข่าวมาจะรู้
วันเดียวกันไหมรถยนต์กับมอเตอร์ไซค์ลักที่มาจากขอนแก่น
วันเดียวกันครับวันนี้ครับ
วันเดียวกัน อำเภออะไรขอนแก่น
จำไม่ได้
และเองก็ร่วมด้วยนะเพราะว่ายกรถขึ้นยังไงก็ต้องร่วมอยู่ดีเดี๋ยวจะไปจับกุมที่วานรนิวาสส่งวานรนิวาสนะพื้นที่ที่ลักทรัพย์ไปเข้าใจไหมอันนี้เขาร่วมสกัดจับเฉยๆนะก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะครับ นะ ดีแล้วแหละต้องรู้ว่าเราทำผิดแล้วคนที่เขาเดือดร้อนเนี่ยรถเขาหายนี่กระบะด้วยนะ กระบะด้วยเนี่ยยิ่งหนักเลย นะขอนแก่นนะครับสรุปเองขโมยมา3 คัน